ครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกมสระเอีย วันนี้เราจะมาเล่นอีกเกมหนึ่งเกี่ยวกับสระเอียก็คือเกมอักษรไขว้สระเอียนะครับ มาทำความรู้จักกันก่อนครับว่าเกมอักษรไขว้มีหน้าตาเป็นอย่างไร อักษรไขว้จะมีคำทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ แนวตั้งจะมีหมายเลขหนึ่งอยู่สุดท้าย และแนวนอนจะมีหมายเลขสองอยู่สุดท้าย ทั้งสองคำใช้พยัญชนะต้นตัวเดียวกันก็คือขอไข่นะครับ ตอนนี้อ่านได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนว่าขอเอียเขียนะครับ แต่เราจะมาทายกันครับว่าหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองที่เป็นตัวสะกดนั้นคือตัวอะไร มีรูปภาพให้ครับ แนวตั้งเป็นรูปสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกครับ ส่วนแนวนอนเป็นกริยาที่เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอยู่ พอจะทายออกไหมครับ เฉลยครับ หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง หมายเลขหนึ่งคือขอเอียดอเขียด และหมายเลขสองคือขอเอียนอเขียน เข้าใจกติกาแล้ว ลองไปเล่นกันต่อเลยครับ ข้อนี้ใช้พยัญชนะต้นรอเรือนะครับ รอเอียเรีย ว่าแต่หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองจะเป็นตัวสะกดตัวอะไรนั้น คำใบ้ครับ แนวตั้งหมายเลขหนึ่ง เตารีดทำให้เสื้อผ้าจุดๆๆหมายเลขสองแนวนอน บางคนอยากมีหน้าจุดๆๆครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คิดออกไหมครับ เฉลยนะครับ หมายเลขหนึ่งเตารีดทำให้เสื้อผ้ารอเอียบอเรียบครับ ส่วนหมายเลขสองบางคนอยากมีหน้ารอเอียวอเรียว ใครตอบถูกทั้งสองข้อก็รับไปเลย ข้อละหนึ่งคะแนนรวมเป็นสองคะแนนนะครับ ข้อต่อไปพยัญชนะต้นที่ใช้ร่วมกันคือจอเอีย หมายเลขหนึ่งจะเป็นตัวสะกดอะไร และหมายเลขสองจะเป็นตัวสะกดอะไร ไปดูที่คำใบ้เลยนะครับ หมายเลขหนึ่งไข่จุดๆๆต้องทานตอนร้อนๆ หมายเลขสองแม่จุดๆๆใบตองไว้ห่อขนม ทราบไหมครับ หมายเลขหนึ่งไข่ เฉลยครับ จอเอียวอเจียว ไข่เจียวต้องทานตอนร้อนๆนะครับ ส่วนหมายเลขสองจอเอียนอเจียนครับ แม่เจียนใบตองไว้ห่อขนม เจียนก็คือการใช้มีดนะครับตัดให้ใบตองนั้นหลุดออกมาจากก้านนะครับ ต่อไปพยัญชนะต้นที่ใช้ร่วมกันคือสอเสือครับสอเอียเสีย คำใบ้ที่หนึ่งแนวตั้ง คนเยอะเบียดจุดๆๆกัน ข้อสอง พ่อใช้จุดๆๆขุดหลุมปลูกข่า สอเอียอะไรครับเฉลยครับแนวตั้งคือสอเอียดอเสียดนะครับคนเยอะเบียดเสียดกันโอ้ช่วงนี้ต้องระวังนะครับ ข้อสองพ่อใช้สอเอียมอเสียมครับใช้เสียมขุดหลุมปลูกข่านะครับ ข้อต่อไปครับพยัญชนะต้นที่ใช้ร่วมกันคือตัว คอควายครับคอเอียเคีย แนวตั้งครับข้อหนึ่งจุดจุดใช้สำหรับเกี่ยวข้าวเป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับเกี่ยวข้าวนะครับข้อที่สองแนวนอนบ้านใกล้เรือนจุดๆครับ หมายเลขหนึ่งแนวตั้งเฉลย คอเอีย วอเคียวครับเคียวใช้สำหรับเกี่ยวข้าวส่วนหมายเลขสองบ้านใกล้เรือนคอเอีย งอเคียงครับบ้านใกล้เรือนเคียงก็คือคนที่อยู่บ้านใกล้กันนั่นแหละนะครับ ต่อไปครับ คำใบ้แนวตั้งรอบนี้ใช้ตัวสะกดร่วมกันคืององูนะครับแต่ให้ทายว่าหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนั้นเป็นพยัญชนะต้นตัวอะไรคำใบ้หมายเลขหนึ่งแนวตั้งกรรมการไม่ควรลำจุดๆครับ และหมายเลขสองผู้สมัครยืนจุดๆแถว เฉลยนะครับหมายเลขหนึ่งกรรมการไม่ควรลำ อเอียงอเอียงครับและหมายเลขสองผู้สมัครยืน รอเอียงอเรียงเรียงแถวนะครับ ต่อไปตัวสะกดที่ใช้ร่วมกันคือตัววอแหวนนะครับคำใบ้ที่หนึ่งแนวตั้ง หลายคนโมโหฉุนจุดๆครับหมายเลขสองแนวนอนเพราะไม่ได้เงินจุดๆยา เข้ากับสถานการณ์ช่วงโควิดนี้มากๆเลยนะครับเฉลยครับหมายเลขหนึ่งหลายคนโมโหฉุนฉอเอียวอเฉียวครับส่วนหมายเลขสองแนวนอนฉุนเฉียวเพราะอะไรเอ่ยเพราะไม่ได้เงิน ยอเอียวอเยียวเงินเยียวยาครับ ต่อไปตัวสะกดที่ใช้ร่วมกันคือบอใบไม้นะครับตัวบอใบไม้นะครับพยัญชนะต้นจะเป็นตัวอะไรคำใบ้ที่หนึ่งนะครับคำใบ้ที่หนึ่งคือ แนวตั้งเด็กไม่ชอบถูกเอาเปรียบ ขอโทษครับเด็กไม่ชอบถูกเปรียบจุดๆหมายเลขสองตะจุดๆทำมาจากไม้ไผ่ หมายเลขหนึ่งเด็กไม่ชอบถูกเปรียบอะไรครับ เฉลยครับ ทอเอียบอเทียบเด็กไม่ชอบถูกเปรียบเทียบนะครับเป็นใครก็ไม่ชอบนะครับหมายเลขสองตะอะไรครับทำมาจากไม้ไผ่ ที่ต้องใช้เป็นคู่ครับเฉลยครับ กอเอียบอเกียบตะเกียบนั่นเองครับ แล้วมาพบกับคลิปต่อไปในเกมเลือกใช้คำสระเอียนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับครูนิวสอนภาษาไทยสวัสดีครับ